สวัสดีค่ะ นิชาพามาชม ควายดอนค่ะ ควายเผือกนั่นเองนะคะ นิชาพามาชมน้องควายดอนนะคะ เห็นบ่คะ ควายดอนก็สิมีลักษณะของควายเป็นสีชมพูนะคะ จริงๆ บ่แม่นขาวนะคะ เขาออกเป็นลักษณะสีชมพูเนาะค่ะ แต่ตามปกติแล้วเขาก็ถือว่าเป็นควายที่เกิดมาเป็นสีผิวที่ผิดธรรมชาตินะคะ แต่ว่าสำหรับบ้านเฮาเขาเอิ้นว่าเป็นควายที่เป็นมงคลนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นควายที่ค้ำคูณสำหรับเจ้าของควายในคอกนั้นๆ นะคะ นี่ค่ะ น้องควายดอน นิชาก็เอามาให้เห็นใกล้ๆ นะคะ ค่อนข้างเป็นโตที่สมบูรณ์แล้วก็งดงามมากๆ นะคะ สำหรับทางบ้านของนิชาก็สิถือว่าผู้ใดมีควายดอนก็สิถือว่าเป็นมงคลสำหรับเจ้าของควายนะคะ นี่ค่ะ ควายดอนนิชาเอามาให้ชมนะคะ มาดูใกล้ๆ นะคะ นี่ค่ะ เห็นบ่คะ น้องก็สิค่อนข้างเชื่องแล้วก็เลี้ยงง่ายนะคะ แม่เขาก็เป็นควายปกติสีดำนี่แหละค่ะ แต่ว่าลูกเขาออกมากะกลายเป็นดอนนะคะ ก็ถือว่าเป็นมงคลสำหรับคอกนี่ค่ะ มื้อนี้นะคะ นิชาสิพามาชมน้องควายค่ะ น้องควายผู้น่ารักนะคะ นี่มาดูนะคะ นี่ควายดอนค่ะ นิชาสิพามาชมควายดอนบ่ค่อยเห็นนะคะ นี่ค่ะ เป็นน้องควายนะคะ ที่เป็นควายดอนนะคะ ที่เป็นของพี่น้องเฮาเอามาเลี้ยงอยู่แถวๆ นี่นะคะ นี่นะคะ น้องควายนะคะ มีความงดงามมากเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวนิชาสิพาไปชมใกล้ๆ นิดนึงค่ะ นี่นะคะ นิชาสิพามาชมควายดอนนะคะ นี่เห็นน้องควายบ่คะ แสงแดดอาจสิค่อนข้างขมุกขมัวแน่ แต่ก็เริ่มเห็นน้องแล้วนะคะ น้องอยู่ข้างหลังนี่ค่ะ ควายดอนของเป็นของพี่น้องของบ้านเฮานะคะ นำมาเลี้ยงอยู่บริเวณเป็นลานหญ้าใกล้ๆ ป่าที่นิชาเคยมานะคะ นิชากะสิพามาชมควายดอนบ่ค่อยมีนะคะ แม่บ่ได้ดอนนะคะ แต่ว่าลูกออกมาดอนนะคะ พันธุ์นี่ พ่อแม่เขาบ่ได้ดอนนะคะ แต่ลูกเขาออกมาดอนนะคะ เดี๋ยวนิชาสิพาชมใกล้ๆ ค่ะ นี่นะคะ มีความงามแฮงค่ะ ออกเป็นสีดอนเนาะค่ะ ปกติควายสิเป็นสีดำ แต่น้องควายตัวนี้คือเขาดอนนะคะ นี่ ดูนะคะ เขาดอน นี่นะคะ น้องควายดอนนะคะ ค่ะ หน้าตาน่ารักเลยนะคะ นี่ค่ะ น้องควายดอนนะคะ เชื่องมากๆ เลยนะคะ แล้วก็เลี้ยงง่ายนะคะ นี่ดูนะคะ ดูเขาไปดูใกล้ๆ นะคะ น้องค่อนข้างเลี้ยงง่ายเลยนะคะ น้องควายดอนนะคะ มีความสวยงามนะคะ นี่นะคะ เป็นน้องควายดอนนะคะ เป็นน้องควายดอนของบ้านเฮานะคะ ก็มีตัวค่อนข้างออกเป็นสีชมพูเนาะค่ะ บ่แม่นขาวนะคะ จริงๆ แล้วควายดอนนี่ ตัวเขาสิเป็นสีชมพูนะคะ นี่นะคะ ดู